เห็นว่าผักขมเหี่ยนกลางทางอย่าสิฟ้าวเหยียบย่ำ ปัญหาทอดยอดขึ้นยังสิได้ไกลเกิน เห็นว่าข่อยผู้ฮ้ายอย่าฟ้าวนายแหนงซัง ปัญหาบุญมันยังสิหุ่งเฮืองเมื่อหน้า สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับ พบพ้อกับบรรยากาศดีๆนะครับมื้อนี้พามาเลาะตลาดงัวตลาดควายนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง
ครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับวันนี้อยู่พบพ้อกันนะครับ ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอวารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับช่วงนี้อยู่ตลาดควายนะครับ ก็คึกคักพอสมควรนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตสำรวจราคานะครับควาย ช่วงนี้เป็นยังไงนะครับเนาะ ราคามื้อนี้ตรงกับ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 12 วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะครับครับบรรยากาศดีๆเนาะ แดดค่อนข้างจะออกนะครับวันนี้ แดดดีเลย เดี๋ยวไปสำรวจราคานะครับ เดี๋ยวเรียกให้พี่น้องก่อน เบิ่มพันล้าน โอ้งามครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ มาเบิ่งกระดานนั่น
ร้านหัวเพิ่นก็
กระดานเขาเนาะกระดานเขานี่งามนะพี่น้องเนาะ
มันสะท้อนแสงอยู่
เออกระดานเขางาม ลำตัวยาวแข้งขาใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ เล็บหนาเลย เนาะ
เชื่อง
โอ้งามครับหูใบตองสาดกันว่า เบิ่งกระดานเขานะครับ กระดานเขา เขาส่งกาบินเนาะ เสื่องวะพี่
หูครับหู
โอ้ยงามงาม มาเบิ่งถ่าย
เบิ่งไข่เบิ่งไข่ด้วย
เออ เบิ่งนะครับมี ขวัญสองข้างนะครับขวัญหาบเงินหาบทองสองฝั่งนะพี่เนาะ ตัวนี้นะครับเลี้ยงง่าย เบิ่งเหล่าเขาเพิ่นสวงนะครับสวงหน่อย เหล่าเขาหน่อยจะถ้าเป็นกล้วยแนวนี้มันสิเลี้ยงง่ายกินทำไหนทำหนึ่งก็อ้วนเนาะ หนานะครับหนา มาเบิ่งถ่ายนะครับ
เยี่ยมไม่สูง
กกหางใหญ่เนาะ กกหางใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่
สายประกวดเลยลูกพี่
โอ้ย สายประกวดนะครับ
ดูดิสายเดี่ยงเลยดิ อีนี่ได้เปล่าอีนี่
มองหลังสอดหนาเลยนะครับ ตันคูรู้เนาะ สูงเท่าไหร่ครับ
138 39เนี่ย
ประมาณ138เนาะ เออ138เห็นไหมครับท้องย่อนนะครับ ท้องย่อนเลย
สายประกวด
เอองามงามงาม ใส่สอยทั้งบ้านพร้อมนะครับมีสอยทั้งบ้านเลยเนาะ ใส่ทั้งบ้านนิดนึง ป่องข้อนะครับ ใส่ทุ่งเข่าพร้อม
200,000 300,000 500,000
ค่าเปิดเท่าไหร่
70,000ครับ
70นะครับตัวนี้
70,000ต่อรองได้
70อายุจักปีครับ
4 เดือน
ปี 4 เดื ควายยังถือว่าควายหน่อยเนาะ
หน่อยเนาะ
ควายหน่อยแต่ตัวใหญ่นะครับ ปี 4 เดือน ราคาอยากได้ 70 เนาะพี่เนาะ
70,000
70 ต่อรองได้นะครับ
ประกันตำหนิอีก เครื่อง
ห้อยยังครับนี่
ห้อยวัดครับ
ที่วัดนะครับ ห้อยวัดเนาะ อยู่บ้านไหนครับ
เชียงใหม่
ศรีเมืองใหม่ บ้านยังพี่
บ้านดอนเผิ้งครับ
บ้านดอนผึ้ง ตำบล
ตำบลวาริน
ตำบลวาริน อำเภอศรีเมืองใหม่เด้อพี่น้อง สนใจโทรไปหาพี่วัด เบอร์โทรนะพี่
096 065
ครับ
7691 มันได้ขี่เบิ่งอยู่ครับ
<laughs> มันเป็นหยังนี่ ข้อมันคือเป็น
มัน
แผล เป็นขี้กากบ่
บ่ มันสีขอครับ
มันสีขอเนาะ งามนะครับ
ครับ ครับ สายประกวดด้วยเนาะ
เอามาอีกตัวพี่ นะครับเนาะ แต่นอดบ่แม่น
แม่ลูก แม่ลูก
เป็นโคมได้บ่พ่อ แม่ลูก
ลูกแม่อย่างดี
ลูกตัวแม่ ทั้งสองแม่นบ่ ครับ มีสองโคมเนาะ
พ่อตัวนั้นต่างหากครับ
ตัวนั้นต่างหาก
แม่สาว
ตัวนี้ลูกมันจักตัว
ตัวเดียวนี่ครับ
ลูกตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อย
เอาทีละตัวนะพ่อเนาะ
เอาทีละตัว
เอาโคมนี่ก่อน โคมนี่เท่าไหร่
28,000
โคมนี่ 28,000 นะครับ 28 คะแนนเนาะ 28 นะครับ แต่พอเราเปิดไว้ ลูกมันตัวแม่เนาะ
แม่อย่างดีครับ
ลูกแม่นะครับ ลูกจักเดือนครับ
วันพ่อเดือนครับ
ลูกยังบ่พอเดือนนะพี่น้องเด้อ ลูกยังน้อยๆอยู่นะครับ แม่ประมาณ 130 เลยเนาะ 130 นะครับ ลูกมันลูกแรกหรือลูกตัวไหนครับ
แรกครับ
ลูกแรกนะครับ ราคาได้คือ 18 เนาะ อ่ะ เบิ่งนะครับ
แม่สาว 26
ตัวนี้แม่สาวเลยบ่
ครับ
26 นะครับ 26 แม่สาวยังบ่ทันมีหน่อนะครับ บ่ได้สมไว้เนาะ ยังบ่ได้สมนะครับเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ ย่างมือมาทางหลัง พ่วงหางนะครับ ตัวนี้เด้อ ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ 2,500
20 เนาะ ครับ 22,000 12,500 นะครับ 12.5 นะครับ เป็นควายน้อยเนาะ ควายแม่หรือผู้ ควายผู้นะครับ ผู้น้อยเด้อ เด้อ เด้อ สูงประมาณ 120 นะครับ สูงประมาณ 120 อายุจักเดือนครับ
มันพวกปีมันก็ 8 เดือน
เนาะ อ่ะ ผมว่ามันย้อนแสงเนี่ย พอมีเบอร์โทรอยู่เนาะ อยู่บ้านใด
ตะการครับ ดอนงัว
บ้านตะการดอนงัวเด้อพี่น้องเด้อ สนใจมาหาถ้าพ่อห้อยหยังก่อน
พ่อหลาย
พ่อหลาย ห้อยหลายนะครับเนาะ ไปหาอยู่ดอนงัวก็ได้เนาะ ตะการ หรือว่าจะมาเบิ่งอยู่ตลาดวารินเฮานะครับ หรือว่าห้วยฝ้ายพัฒนาก็ไปเนาะ
ครับ
โอเคนะครับ พี่น้องสนใจมาหาถ้าพ่อได้นี่ครับ ควายงามเหมือนกัน ทุกวันอาทิตย์มาเนาะ โอเค ขอบคุณหลายครับ พ่อหลายครับ ครับ ควายแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ ควายแม่ลูกนะครับ งามอยู่เด้อของเราเด้อ ราคาอยากได้เท่าไหร่ก่อน 62เนาะ62นะครับเป็นลูกที่ใดพ่อ
ต่อรองได้
ลูกแรกหรือลูกสอง ลูกแรกนะครับพี่น้อง ลูกจักเดือนนะครับเนี่ย
ประมาณ7-8 เดือน
7-8 เดือนนะครับกำลังงามเนาะ แม่สูง130ขึ้นเนาะพอเนาะ
30 ขึ้น
งามอยู่ได้ควายเรา ควายงามอยู่ ราคาจะเปิดก็บ่แพงปานใดนะครับ ขายแยกบ่ ว่าแยกนะครับ
แย่รอดกันเลยสองแม่ลูกมันราคาสูงอยากจะไปได้
ขายก็คือเอาไปเลยเอาถึงสองเนาะ แต่ว่าลูกงามเลยเนาะ ถ้าเป็นแยกเท่าไหร่
แต่แม่50,000ถึงแล้ว
แยก50นะครับแม่มันลูกเด้อ
ลูก20,000
ลูกสองนะครับลูก20เด้อ นะถ้าแยกนะครับแต่ถ้ารวมนี่เท่าไหร่ก่อน
62,000
แต่ยอมจะถือกว่าเนาะ62นะครับแต่ถ้าแยกมันจะตัวนี้5ตัวนี้2เนาะ โอเคเอาพ่ออยู่บ้านไหน
อยู่ดอนงัวครับ
ดอนงัว ตาการมีเบอร์โทรอยู่เนาะ
ผมมีเงินครับผมซื้อว่ารับ
โอเค มาหาอยู่ตลาดว่าเล่นเท่ากันไดเนาะ หรือไวไฟ โอเค ขอบคุณหลายๆพ่อห้อยหยังก่อน
อยู่ว่าแต่
พ่อเต โอเคขอบคุณหลายพ่อครับ ฮะ เบิ่ง ห้อยจอนนะครับห้อยจอนอำนาจเจริญเนาะ วันนี้พ่อกันนะครับพ่อกันคือเก่า หลายคือเก่าตัวมันนี้เอามาจากตัวครับมัน
ตัวนี้แม่แยกลูกผสมแล้วครับตัวนี้เป็นแม่ลูก
แม่แยกลูกไปแล้วเนาะ
ครับผสมแล้ว
ผสมแล้วนะครับค่อนข้างจะเป็นพันธุ์นิโกหรือเปล่าขนหลายเนาะ พันธุ์พานะครับพันธุ์พาลูกผสมเนี่ยนะครับสูงประมาณ100
136 37เลย
เนาะ130บวกนะครับ130บวกลูกที่ไรครับเนี่ยแยกไป
กล้วยลูกสอง
กล้วยลูกสองเนาะราคาอย่างไรเท่าไหรครับตอนนี้
เปิด39,000
39เด้อพี่น้องเด้อเปิด39มาเบิ่งห้างนี่ครับ ตัวนี้เป็นโค้มเนาะ โค้มนี่หลายไปไหนครับ
49,500ครับลูกแม่
49เนาะ
ครับ49,500ลูก
49,500นะครับ 49.5นะครับลูกแม่นะครับลูกเพิ่นตัวใหญ่เด้เบิ่ง ลูกเจ๊กเดือนนะครับเนี่ย
7 เดือน
ยังเป็นขนน้ำนมอยู่เนาะ ขนยังไม่ทันหล่นนะครับขนสีทองขนน้ำนม ลูกกันยังงามอยู่เนาะ แม่สูงประมาณ130ได้ปะ งามทั้งสองเด้อมาเบิ่งบั้นท้ายนะครับ บั้นท้าย อ๋องามอยู่ ตัวนี้เด็ดมันอยู่บ่เนี่ย มันมาน้ำกันเด้อนะครับงามอยู่นะครับทั้งสามตัว อ่ะฝาก ครับพ่อเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เด้อ
เอากูให้เราสองเก่า
ฝากเบอร์โทรนะอาจารย์
บ่นะเขาต่อว่าเขาสิซื้อแล้ว
062
176
176
5525
5525นะพี่น้องเด้อโทรมาหาห้อยจอนเฮาอำนาจเจริญคือเก่าเนาะ มันมีกล้วยหลากหลายอยู่นะครับ อยากได้แนวใดก็บอกคนหาได้ให้ได้เนาะ ขอบคุณหลายๆครับ แต่ ว่ายังว่ายัง เบิ่งกล้วยถพอ ห้อยนะครับพ่อใหญ่บุญช่วยนะครับกล้วยเพิ่นก็งามอยู่เด้อ
ห้องสองหาได้หัวหน้า
กล้วยแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
แม่สาว
กล้วยแม่สาวเจ้าก็บ่ถือเสือกยาวๆกว่า กล้วยแม่สาวนะครับห้องไว้25นะพ่อเนาะ25นะครับเป็นกล้วยแม่สาวแต่จักปีเลยเนี่ย
ปีกว่า
ปีกว่าเนาะ ยังบ่ทันได้สมนะครับยังบ่ทันได้สม งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ กล้วยเราสูงประมาณ120เลยเนาะ
125ครับเขาจะวัดอยู่
125เพิ่นวัดมาแล้วนะครับ สูงประมาณ125บวกนะครับราคาอยากได้คือ25 25นะครับ เบิ่งบั้นท้ายเด้อ ช่วงหางนะครับ เนื้อหนังเต็มนะครับ หนังหนากันเนาะ ใส่ข้อป้องซอยห้องตัวนี้ ป้องข้อนะครับมีป้องข้อ
นี่
ใส่สังวานเนาะ
แก้มจ้ำ
งามอยู่ โอเคเป็นตะเลียงง่ายเนาะพอเนาะ อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
นี่สถาน
จากการพืชผลนะครับบ้านยังครับ
คนดาวแถวบริไฟคนคันวันเสาร์ไปยก
ครับ โอเคเอาฝากเบอร์โทรนะพ่อ เบอร์โทร
ตัวใหญ่ผมถือโทรศัพท์จัก
บ่มีเบอร์โทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อถ้าสนใจมาหา ห้อยยังก่อน มาหาพ่อใหญ่บุญช่วยฮะนะครับอยู่ตลาดวารินชำราบนะครับเนาะหรือมาห้วยฝ่ายก็ได้เนาะห้วยเกี่ยมเพิ่นเอากล้วย สูงอยู่เลยเนาะ ราคาเปิดเท่าไหร่ก่อน
37
37นะครับเป็น กล้วยแม่ กล้วยแยกลูกเนาะ กล้วยทองว่างนะครับแยกลูกไปแล้วนะครับเนาะ เป็นลูกเดียวได้แยกไป
ลูกตัวแรกครับ
ลูกแรกนะครับยังไม่ได้สมเนาะพี่เกียมเนาะ
ยังครับยัง
งามอยู่เลยครับสูงประมาณ140เดี๋ยววะ
พอถึงครับประมาณ37
37นะครับ137บวก เนาะ งามอยู่เด้อของง่ายเรา พอซื้อไปเลี้ยงอยู่พี่น้องราคาบ่แพงปานใดเนาะ อยู่บ้านไหนพี่พี่เกียม
สีเมืองใหม่ครับ
สีเมืองใหม่บ้านยังครับ บ้านดอนพึ่งนะครับพูดมาหลายอยู่เลย ทั้งทบองก็บ้านดอนเกิดดอนพึ่งนะครับบ้านดอนพึ่งตำบลวารินอำเภอศรีเมืองใหม่เนาะวันนี้เพิ่นก็มาเป็นทีมเหมือนกันนะครับมา ผู้สีกับหวยฝ่าย <laughs> หวยฝ่ายมาหลายกันเนาะ โอเคโอเคพี่น้องสนใจเนาะโทรมาหาพี่เกียมเด้อ ฝากเบอร์โทรนะพี่
063
063
057
057
1821
1821พี่เกียมเนาะ พี่เกียมนะครับบ้านพึ่งตำบลวารินอำเภอศรีเมืองใหม่โทรมาหาอ้ายเด้อ ช่วยหน่อยนะครับ พ่อได้พวกมือแล้วบ่นี่
โอ้ยมันเดือน2 เดือนเองครับ
ว่า
2 เดือนเขา
โอ้แม่นรถออกมาจากกรุงเทพมันยังลอยอยู่
มันหลอด
เอาเบิ่งดอกเบิ่งเขานะครับ
ครับออกมา2 เดือนกว่าแล้ว
แสดงว่ามันอาจจะเป็นคล้ายๆควายแค่ควายหยังเนาะควายพื้นบ้านเนาะ
ควาย พื้นบ้าน
ครับผม นี่นำเสนออยู่ไหม
เออแต่ น้องชายจูงอยู่
คนน้องชายจูงอยู่เนาะ เดี๋ยว ขอบคุณหลายพี่ ว่าใหญ่คำผ้าเฮาเด้อครับเด้อใหญ่คำผ้าอยู่บ้านไหน ใหญ่คำผ้านะครับสว่างวีระวงศ์ มื้อนี้พ่อคำผ้ามาหลายบ่ครับ5-6 ตัวนะครับเบิ่งโคมนี่ก็แม่เนาะแม่ลูกนะครับพี่น้องผู้ใดมักไว้แม่ลูกเด้อ
25,000ครับ
ราคาบ่แพงเลย25เนาะ ราคาเป็นยังไงนะครับ 25ต่อได้ต่างหาก
ต่อได้
ลูกเพิ่นออกมาโดนเราบ่ออกจากท้อง
มาได้ประมาณเกือบถึงเดือนน่ะ
เกือบเดือนนะครับเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ ตัวผู้นะครับลูกผู้เนาะ ลูกผู้งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ออกมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แม่สูงประมาณ130นะพ่อเนาะ เป็นกล้วยพื้นบ้านนะครับเป็นกล้วยพื้นบ้าน แม่เพิ่นนี่130นะครับ
ผมทั่วไป
เป็นลูกที่ไหนครับนี่ ลูกแรก ลูกแรกนะครับยังมาทันสมเนาะมันยังกินนมอยู่นะครับพี่น้อง ราคาอย่างไร25นะพ่อเนาะ25นะครับอยู่สว่างวีระวงศ์นะพ่อเนาะ ห้วยสว่างวีระวงศ์นะพี่น้องเด้อ งามอยู่ได้ของเรา ของพ่อมันหลายบ่
ผู้เงินหน่อย
นะสำหรับผู้ที่เงินหน่อยๆเนาะ
เอาไปกาไว้
เอาไปพ่อพันธุ์เอาไปยังไง พอมาจะกลม
ประมาณ
3เนาะ
ขายไปแต่สองอย่าง
ยังตัวนี้เท่าไรเนี่ย
สี่ครับ
ตัวนั้นหมดตัวนั้น
แม่ลูก40,000
โอ้ตัวนั้นนะครับตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ โคมนี้นะพอเนาะ
ครับ
โคมนี้นะครับเพิ่นห้องไว้ประมาณ40เนาะ ลูกใหญ่นะครับตัวนี้ ลูกตัวแม่นะพ่อเนาะ ลูกแม่นะครับลูกแม่ลูกได้จักเดือนนะพ่อนี่ ลูก8-9 เดือนนะครับลูก8-9 เดือนลูกตัวแม่นะครับ ลูกเพิ่นกระสูงประมาณเมตรกว่าแม่นี่130เลยบ่130บวก34พ่อ134นะครับอยากได้40มางามอยู่นะครับลูก แข้งขาใหญ่ขามันคือบาดพ่อ ถึงเสือกบ่ โอ้ถึงเสือกนะครับขาเพิ่นแต่ว่าก็น่าจะเศร้าอยู่เนาะ อ้าว เพราะมันหายมันก็จะเศร้านะครับ ยังเป็นขนน้ำนมอยู่นะพี่น้องขนสีทองอยู่ขนน้ำนมขนยังบ่หล่น เนาะ แข้งขาใหญ่อยู่ลูกที่ไหนก่อน ลูกที่สองนะครับแม่เพิ่นก็เป็นตาเลี้ยง
เต่าเหลืองเต่าเหลือง
อ่ะฝากเบอร์โทรนะพ่อ
087
087
239
239
7632
7632พิกัดอยู่ไสครับนี่
อยู่ระวังวิทย์บง
บ้านหยังครับ
ผมอยู่บ้านท่าสร้าง
บ้านท่าสร้างสว่างวีระวงศ์เด้อโทรมาหาเฒ่าพ่อ
ครับ
พ่อหยังก่อน
พ่อคำผ้า
พ่อคำผ้าเด้อครับพี่น้องสนใจโทรมาหาเราเลยผู้ใดมัก
ซึ่งสองโคม
ผมว่าซื้อแนวนี้เนาะได้เปรียบเนาะมันเป็นโคมเนาะ
ครับ
เฮามั่นใจได้บ่มัน
ซื้อตัวเดียวนี่เฮามั่นใจเลย
แม่น
เพราะว่ามันได้ลูกแล้วมัน บ่คือแม่หมันแม่ม่านแม่ม่านอยากเป็นแม่หมันหลาย
ครับ นี่มันชัดเจนเนาะ
ชัดเจนเลยครับ
ชัดเจน
ถึงเรื่องแพงมันชัดเจนกว่ากัน
25เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ตัวนั้น 40
คู่นี้25ตัวนั้น 40
ครับ
โอเคขอบคุณหลายพ่อ
ครับติดต่อได้
ครับ
ตลอด 24 ชั่วโมง
บ่นอนบ่ นอนก็จะลุกมาหลับกันเนาะ
นอนก็ลุกมาแล้วเอาไปหัวมัน
ลูกชายมีสายพันธุ์บ่ครับนี่
มีครับ ลูกเก้าครับ มีใบมีหลอดครับ
เก้าเจริญแม่นบ่
แม่นครับ
ลูกเก้าเจริญ
มีใบมีหลอดครบครับ
งามนี่ควายตัวนี้ อายุจักปีครับ
10 เดือน 41 เดือนนี่
ยังบ่ทันถึงปีนะ ยังบ่ทันถึงขวบเลยพี่น้อง แต่ว่าสูงประมาณ 100 เท่าไหร่ก่อน 130 กว่านะครับ เบิ่งนะครับนะ ส่งนะครับ ลำตัวยาวเด้อพี่น้องเด้อ ลำตัวยาว แข้งขาใหญ่เนาะ แข้งขาใหญ่ เล้าเขาน้อยเพิ่นว่านะครับ ค่อนข้างจะยังเตือนอยู่ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ ของควายตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
เบิ่งกระดานเขานะครับ เบิ่งกระดานเขา เป็นควายตัวแม่เนาะ
แม่นครับ ตัวแม่
ควายแม่นะครับ ลูกเก้าเจริญเนาะ งามอยู่ครับ สะท้อนแสงบ่ สะท้อนไปอยู่ฝั่งพุ่นเด้อ โอเค ราคาอยากได้เท่าไหร่ครับ
ฮ้องไว้ 60,000 ครับ
60 นะครับเนาะ
ครับ
60 เบิ่ง
ต่อรองได้ครับ ต่อรองได้
กกหางใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ กกหางใหญ่ แข้งขาใหญ่ หนังหนาครับ ขนยังเป็นขนน้ำนมอยู่นะครับ ขนยังบ่หล่นเนาะ ปกติเนี่ยมันควายเนี่ยมันจักปีขนจะเริ่มปรับ
โอ้ย จักคือกัน ผมกำลังซื้อควายมาคือกันครับ
มาเรียนรู้ไปนะครับ
มันเก่งครับ
ดูนะครับ มีขวัญนะครับ ขวัญหาบเงินหาบทองมันนะ งามนะครับ ควายตัวนี้เขาโตโลกอยู่เนาะ เอาฝากเบอร์โทร ฝากเบอร์โทร
099
099
384
384
9678
9678 อยู่ไสครับนี่
อยู่สำโรงครับ
สำโรงเนาะ
สำโรงอุบล
สำโรงอุบล นี่ก็แม่นบ่
แม่น แม่เพิ่นครับตัวนี้ แม่กระท้องครับ
แม่มันบ่นี่
แม่นครับ
หมายถึงว่า 60 นี่คือรวมกันบ่หรือแยก
คู่นี้ฮ้องไว้ 150,000
อ๋อ แยก บ่ได้แยกเนาะ
แยกครับ แยกก็แยก
แยกก็คือตัวนั้น 60 เนาะ
ครับ
ตัวแม่มันเท่าไหร่
ตัวแม่มันก็สิ 70,000 กว่าพุ้น
ประมาณ 70,000 แม่มันนี่ นี่คือของแท้นะเนาะ แม่มันนี่ขนล้วนแล้ว ดำปื๊ดเลยครับ ดำปื๊ดเลย งามงามงาม ครับ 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 งามอยู่เด้อพี่น้อง แม่ลูกที่ใดครับ
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องเนาะ แสดงว่าตัวนี้ลูกแรก
แม่นครับ
ลูกแรกเพิ่นออกไป
ผมสร้างอุดรไว้ได้ 5 เดือนกว่า
ผสมไปเรียบร้อย
ครับ
5 เดือนกว่าบ่มีหลุดแล้วเนาะ
ครับ ประกันท้องครับ
เออ ประกันท้องนะครับ บ่มีหลุดแล้ว 5 เดือนแล้วนะครับ มีแต่จะคลอดจักหน่อย งามนะครับพี่น้อง ได้ท้อง ท้องย้อนนะครับเนาะ งาม สีดำปึ๊ดเลย แข้งขาใหญ่นะครับ ใส่ถุงเท้าให้พร้อมเนาะ ใส่ทั้งว่านนิดนึงนะครับเนาะ งามงาม หลังแอ่นเนาะ หลังแอ่นขี่ได้
อ่ะ พ่อๆ กัน
พี่น้องสนใจเนาะครับเนาะ โทรมาหานะครับ คน ห้อยหยังก่อนครับ
ห้อยเต้ยครับ เต้ย
ห้อยเต้ยนะครับเนาะ ห้อยเต้ยสำโรงเนาะ
ครับผม
อำเภอสำโรง อุบลเฮานะครับ พี่น้องโทรมาหาเรานะครับ ห้อยเต้ย ห้อยเต้ยเนาะ
ครับ
อ่ะ ห้อยเต้ย บอกเบิ่งควายลูกบิ๊กอุทัยนะครับ มื้อนี้ฮู้จักสายพันธุ์ควายหลายสาย <laughs> เบิ่มเจริญ ตัวนี้บิ๊กอุทัยเนาะ ควายปีกว่านะครับ ควายปีกว่าเป็นควายผู้ ผู้น้อยนะครับเนาะ งามจะได้นี่ ราคาเปิดไว้ 40 นะครับ 40 นะครับเนาะ สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ผู้ใหญ่ สูงประมาณ 130 เด้อพี่น้องเนาะ มันยาว ตันผมรู้เลย ในบ้านลุงมาจากตัว
เอามาประมาณ
มื้อนี้
10 กว่าตัวครับ
บ่ มันไปไสเบิดเลย
เหลือตัวเดียวครับ
โอ้ย มาขายดี
ข้างหลัง
เหลือตัวเดียวเลยบ่ ตัวอื่นปล่อยไปแล้วเนาะ สุดยอด สุดยอด มาเป็นทีมบ่หรือมาผู้เดียว
ก็มานำหมู่
มากับหมู่เนาะ ทีมเฮาเนาะ สว่างวีระวงศ์เนาะ โอ้ ตันนะครับ ตันโคโลเด้ เบิ่งหนังหนานะ แข้งขาใหญ่เนาะ เบิ่งพ่วงหางนะครับเนาะ ราคาอยากได้ 40 นะครับเนาะ ต่อรองไปนะครับ เบิ่งไปนำ ก็จังหัวเขามันเป็นหยัง ขนบ่หันได้หยัง ขนมันเนาะ
ครับ
ขนแปลกๆ เนาะ <laughs> มันมีขนหน้าแข้งพร้อม เห็นบ่ มันมีขนหน้าแข้งพร้อมนะครับพี่น้อง สายพันธุ์มันนะครับเนาะ เอาผู้ใหญ่บ้านฝากเบอร์โทรนะ
093
เอา
3 093
093
320
320
6298
6298 นะครับ ผู้ใหญ่บ้านลุงนะครับเนาะ กาสร้างเขานะครับ โทรมาหาเลย มีรถรับส่งเก่าตัว
มีอยู่ครับ
โอเคอ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ นายฮ้อยวัยรุ่นเนาะ สายเลือดใหม่นะครับ มีแต่ผู้เท่ๆ เนาะ นายฮ้อยสมัยนี้นะครับ <laughs> บ่คือนายฮ้อยสมัยเก่า รุ่นใหม่นะครับ นายฮ้อยรุ่นใหม่ เอามาหลายบ่ครับเนี่ย ฮ้อยหยังครับ ชื่อหยังเจ้า ตุ้ย ฮ้อยตุ้ยนะครับเนาะ นายฮ้อยสายเลือดใหม่เพิ่นเอิ้นนะครับ น้องตุ้ยเอามาหลายบ่ครับ ควายจักโตมื้อนี้เอามา
สองตัว
สองตัวนะ เอาเบิ่งตัวแรกก่อน เป็นควายน้อย สายพันธุ์หยังครับเนี่ย สายพันธุ์พื้นบ้านบ่สายพันธุ์พื้นบ้านนะครับกล้วยสายพันธุ์พื้นบ้านเนาะ จักปีจักเดือนนะครับนี่
6 เดือนกว่า
ประมาณ6 เดือน 6 เดือนกว่านะครับ สูงประมาณ เมตร 10ขึ้นเนาะ นะครับ เป็นกล้วยตัวแม่เนาะกล้วยแม่นะครับกล้วยแม่น้อยแม่สาวน้อย เนาะ ราคาเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้18ไหมวะ นะครับราคาเปิดไปใหม่เปิดไป18นะครับตัวนี้ แยกแสดงว่าแยกแม่ออกไปแล้ว
ใช่จะมึงนี่ดิ
กล้วยแยกแม่ด้วยครับพี่น้องเด้อ แยกแม่ไปแล้วแล้วแต่ลูกมัน อยากได้18นะครับไอ้ ห้อยตุ้ยเนาะอยู่บ้านไหนครับ ร่องน้ำขุนตะการพืชผลเนาะ ร่องน้ำขุนนะครับทีมงานร่องน้ำขุนตะการพืชผลเนาะ
ไม่ใช่หรอกโน่โน่ฝรั่งนะเว้ย
มีตัวอื่นนำเสนออีกวะ ไม่มีเนาะ เดี๋ยวตัวเดียวนะครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย 095เด้อ 651 1375นะครับโทรมาหาหอยตุ๋ยเฮานะครับ บ้านร่องน้ำขุนตะการพืชผลหรือว่าจะมาหาอยู่ ตลาดวารินนี่ก็มาประจำอยู่เนาะเห็นกันประจำนะครับห้อยฝ่ายไปบอกว่าเนี่ย แล้วแต่มือเนาะแล้วแต่มือนะครับ โอเคเอามันหมานเด้อขอบคุณครับ เป็นกล้วย
แม่นะครับแม่
เป็นกล้วยแม่สาวน้อยมันว่า ขนน้ำนมเนี่ยนะครับขนน้ำนมฟันน้ำนม ทุกอย่างน้ำนมหมด <laughs> ขนก็ยังมาท่านหล่นนะครับยังเป็นขน เขาเรียกว่าขนน้ำนมนะครับสีทอง ขนยังมาท่านเท่านมเนี่ย กล้วยพื้นบ้านเนาะ
ผสมเทียมเลย
ผสมเทียมแมันวะ ลูกเบิ้มแมันวะ ลูกเบิ้มพันล้านนะครับ
เดี๋ยว
ลูกเบิ้มพันล้านราคาอยากได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หมด22,000
22เนาะ22นะครับ มีใบหลอดใบหยังพร้อม เบิ้มพันล้านนะครับลูกเพิ่นได้จักเดือนครับเนี่ย5 เดือนนะพี่น้องเด้อ งามอยู่ อาจจะใหญ่อยู่เนาะ ไว้ใจเอามีตัวไหนอีกวะ มันก็แม่นบ่
แม่นแม่น
ราคาไหนไหนสอง
คู่บ่ครับ 35,000
หมายถึงรวมกันได้เนาะ
สองตัว
35ได้อพี่น้องเด้อ
ครับ แม่เบิด
เป็นกล้วยแม่ทั้งสองนะครับ มันมีสายพันธุ์มาตัวนี้ นะ มีสายพันธุ์มาตัวนี้ พันธุ์พื้นบ้านครับพันธุ์พื้นบ้านเนาะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับเป็นยังไง35นะครับ35 35
ถูก
ถูกเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้35แต่ว่าตัวนั้น22เนาะ
ครับผมมันมีใบด้วย
ตัวนั้นมีสายพันธุ์นะครับตัวนี้เป็นน่าจะเป็นพื้นบ้านนะครับแต่ว่าก็งามเหมือนกัน35นะครับพี่น้อง
เนี่ย
สาวทั้งสองเนาะ
กูวัดแม่เรียกตัวแม่
โอเค อยู่บ้านไหนก่อนฮะร่องน้ำขุ่นอยู่
การครับแม่นครับ
ตะการนะครับร่องน้ำขุ่นเอาฝากเบอร์โทรนะครับ งามเนาะ งามได้บางนี้มันเบิ่งสังเกตนะครับพี่น้องเด้อสองตัวนี่มันจะบ่คือกันเนี่ย ตัวนี้มัน มีหยังเนี่ย โอ้
ตาแต้มแก้มจ้ำ
เออตาแต้มแก้มจ้ำ มันมีอัตลักษณ์มีป่องข้อเนาะ ตัวไหนตาแต้ม
ตาแต้ม
มันมองไงเขาเป็นตาแต้มเนาะ
แก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำหูใบตองสาบ มีป่องข้อ
แม่น
มี
สำหรับผู้ประการ
งาม
ยังบ่หลาย
ว่าแม่สาวกันเนาะ
ลูกน้องหลายบอกว่ายังอยู่
งามอยู่
โลกลัว ผู้ใดไว้ก็ได้
สองตัวเนี่ย
ถ้าผู้ใดกล้าปัญหาเอาบรรทุก
ฮะ
093
093
431
431
6109
6109
การเขตอุบลส่งฟรี
ส่งฟรีคือเก่านะครับส่งฟรี100 กิโลขึ้นนะครับ ขอบคุณหลายๆครับอ่ะมันหมานเด้อพี่น้องโทรมาหา ไม่จ้องเนาะ อ่ะขอบคุณครับ เรียกให้สนามนะครับจอนเนี่ย น้ำหน้าก็จะงามครับนะส่วนนี้นะ
เนี่ย บ่ได้เกี่ยวหรอกตายก่อน
จักขี่จักเหนียวเต็มเลย กำลังใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ ราคาจะได้หลายไปไหนตัวนี้
32,000 ครับ
32เนาะ32นะครับพี่น้อง เป็นกล้วยแม่สาวหรือมีลูกแล้ว
แม่สาวครับ
แม่สาวยังไม่ผ่านการมีลูกเนาะ ไม่เคยมีลูกนะครับเป็นกล้วยแม่สาวสูงเท่าไหร่ครับ
137
137บวกนะครับ เนาะ งามเด้อพี่น้อง ค่อนข้างจะเตือนสนามเลย มานำกันมาครับเนี่ย บ่ครับคนละคณะเนาะ คนละเจ้าตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
32,000
32,000ตัวนี้เด้อ
24,000ครับ
24นะครับพี่น้องใกล้ๆกันนะครับ
พี่สาว
ตัวนี้จะเตี้ยกว่าเนาะ นี่24นะครับตัวนี้32นี่มันจะสูงกว่า นะครับแต่งามไปคนละแบบตัวนี้มีสายพันธุ์มั้งครับ
ก็พื้นบ้านเฮานี่แหละครับ
พันธุ์พื้นบ้านก็พื้นบ้านกันเนาะพันธุ์พื้นบ้านที่สองนะครับเนาะ <coughs> งามอยู่นะครับ
ท่านเรียนที่รถที่ครับทะเบียน614นะครับ
อยู่บ้านไหนครับนี่
ซุปเปอร์ที่ครับ614ครับมายับรถนะครับ
การพืชผลนะครับเนี่ย
614โบราณนี่ครับ
พืชผลบ้านหยังครับ
มายับรถกันนะครับ
ห้วยฝ้ายตะการพืชผลนะครับพี่น้องเด้อ
ทะเบียน
สนใจโทรมา
614นะครับ มายับรถครับ
570
570
7088
7088นะครับเนาะ ห้อยยังก่อน ห้อยพุ่มเด้อตะการพืชผลนะครับพี่น้องสนใจโทรมาหาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับเนาะกล้วยเป็นกระงามอยู่นะครับเป็นกล้วยแม่สาว กล้วยได้จักปีแล้วครับ
3 ปีกว่า
ประมาณ3 ปีนะครับ
20,000นี่บ่เครียดมึงก็น่าเครียดแต่เนาะคันว่าหมื่นไป บอนหมื่นไฟเฮามันสิหานะครับว่าหมื่นปลายเนาะ
ตัวนี้เด้อ
ไอ้เท่าไหร่เฮ็ดจะบอกควายนะ
24,000นะพี่น้องเด้อตัวนี้24,000นะครับ ว่างามอยู่นะครับมีเบอร์โทรอยู่เนาะ
มี
อยู่บ้านไหนครับ
สว่างครับ
สว่างเฮานี่เนาะ
เอามาเจ้าของจับบ่ได้เขาน้องว่า
ฝากเบอร์โทรนะ 088
075
075
3984
3984 นะ พี่น้องโทรมาหาได้ ควายเฮาอยู่ใกล้สว่างวีระวงศ์นะครับเนาะ มีรถรับส่งอยู่เนาะ
ไกลอยู่ ส่ง
ส่งจักกิโล
ประมาณโลหนึ่ง 2 โล
ใกล้ๆ เนาะ ไกลๆ ก็จังว่ากันเนาะ ต่อรองได้นะครับ เว้าเรื่องค่าน้ำมันรถกันนะครับ วารินชำราบนะครับ โซนนี้เป็นโซนตลาดควายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตลาดงัวจักหน่อยนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วงตลาดควายก็ขอปิดรายการส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ จะพาไปเบิ่งตลาดงัวนะครับเนาะ
เห็นว่าผักขมเหี่ยนกลางทาง อย่าสิฟ้าวเหยียบย่ำ บัดหาทอดยอดขึ้น ยังสิได้ไกลเกิน เห็นว่าข้อยผู้ฮ้าย อย่าฟ้าวนายแหนงซัง บัดหาบุญมันยังสิฮุ่งเฮืองเมือหน้า